นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เรามาอยู่ที่นี่ได้ไง เจ็บไปทั้งตัวแบบนี้ หรือว่า
พี่อาทิตย์พี่อาทิตย์ต้องจับตาดูนั่นไว้ให้ดีๆเลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นบ่อยจริงหรือเปล่าอะ แต่ถ้าตามพี่ฟ้าใสมาถึงบ้านได้ ก็ น่าไว้ใจแล้วอะ ใช่ไหมพี่ฟ้าใส
ระวัง ระวังคุณระวัง
โอ๊ยอะไรของคุณเนี่ย
ระวัง คุณระวัง
เฮ้ย ปล่อย
ถ้าคุณคิดถึงผม ผมจะมาหา ถ้าคุณคิดถึงผม ผมจะมา
นายไปเอาคำพูดนี้มาจากไหนอะ
พี่ฟ้าใส พี่ฟ้าใส
อะไร
ได้ฟังไหมเนี่ยที่พูดอะ
แต่พี่ว่าเขาไม่น่าใช่บ่อยธรรมดานะ เพราะดูจากการที่เขามีรถหรูๆแถมมีคนคอยตามจะฆ่าเขาเนี่ย ผมว่าเขาไม่น่าใช่คนธรรมดานะครับ
หรือว่า เขาจะเป็นหน้ากากฮีโร่จริงๆ
โอ้ย
เอาแต่ลูกเขาจะเป็นใครก็ช่างเถอะ ยาว่าป่านนี้เขาคงจะตื่นแล้วล่ะไปดูเขาหน่อยก็ดีนะ แล้วก็เอาข้าวต้มร้อนๆไปให้เขาสักชามนึง
ได้ค่ะคุณย่า ในเมฆ นายมากับพี่เลย จะได้ไปช่วยป้อนข้าวเขา
ทำไมต้องเป็นแม่ด้วยอ่ะ
พี่ต้องลงโทษนายที่นายพูดให้คนอื่นเข้าใจผิด ไปลุก ไป
โอ้ย
นายโรคจิตนี่นายทำบ้าอะไรของนายเนี่ย
เอ้ย ผมไม่ใช่โรคจิตคุณนี่แหละโรคจิตเข้ามาในห้องอื่นทำไม
ห้องคนอื่นอะไรนี่มันบ้านฉัน แบบนี้คงคุยดีกันไม่ได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
นี่นายว่าฉันโรคจิตใช่ไหม
ไอ้คุณอย่าเข้ามานะคุณอย่าเข้ามาโอ๊ยโอ๊ยอย่าคุณโอ๊ย
ใช่ไหม
โอ๊ย
bugaboo inter